หนิง ปณิตาแชร์คำทำนายดวง งานนี้สามีที่บ้านมีสะดุ้ง จากที่ถูกจับตามองเรื่องความรักขาเตียงสั่นคลอนระหว่างหนิง ปณิตาและสามีจิน ซึ่งหนิงยอมรับว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาจริง แต่กำลังอยู่ในขั้นหาทางออกให้ดีที่สุดอยู่ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้พวกเขาเป็นจำนวนมาก ล่าสุดหนิงได้เคลื่อนไหวโพสต์คำทำนายดวงผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเป็นการทำนายดวงจากอาจารย์เบิร์ตธีรพงศ์บอกว่ามังกร กรด ตุล กุม มีน เมษ และสิงห์ มีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ ผู้ใหญ่เขาอุปถัมภ์ ยิ่งแก่ก็ยิ่งแซ่บ เป็นคนขยันเน้นทำมาหากิน ใครได้เป็นแฟนนำพาแต่โชคดี ดวงจะมีคนมีอายุเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คุณเป็นคนรักใครก็พยายามจนถึงที่สุด เสียใจจนถึงที่สุด รักปักอกปักใจ รักแล้วตัดใจขาดยากมาก แต่ถ้าตัดใจได้เมื่อไหร่ก็ตัดขาดได้แบบไม่มีเยื่อใยเช่นกันคุณไม่ใช่คนชอบคนหล่อ ไม่ต้องรวยเวอร์วัง แค่ขยันทำกิน มีความรับผิดชอบ ไม่นอกใจก็โอเคแล้ว โดยสาวหนิงได้ระบุข้อความเพิ่มเติมว่า ใครโดนบ้างยกมือขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ